แห้งคันแห้งเก่าแห้งเก่าแห้งคันแห้งมันไปเรื่อยๆบ่ต้องเกาอีกต่อไปแล้วทาปุ๊บหายปั๊บ สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับพาพี่น้องย่างตามฮอยเกิบหรือว่ารอยเท้าหรือว่ารอยตีนนั่นน่ะ <laughs> รอยตีนของผู้เฒ่าตั้งแต่เก่าแต่แก่นะพี่น้องเว้าง่ายๆก็คือภูมิปัญญาที่เพิ่นนำร่องไว้ให้แล้วเพียงแค่เฮาสิรู้บ่เท่านั้นเองอาการคันโอ้ยคันหลังเด้โอ้ยคันเอวเด้คันฮอดดาก <laughs> เกาตั้งแต่ดากหน้าฮอดดากหลังจนหนังถลอกเบิดก็มี ย้อนลมพิษหรือว่าตมหมุด หมุนมานเนาะ <laughs> อันนี้มันคันนี่ดีนะพี่น้องเวลามัน เอาอาจจะแพ้อากาศหรือสิแพ้อีหยังก็สร้างมันสิเป็นตุ่มมุนมานขึ้นแล้วก็เกาอย่างเดียวคันแห้งคันแห้งเกาแห้งเกาแห้งคันแห้งมันไปเรื่อยๆบางคนก็สิไปหาซื้อไอ้อีหยังมงมงไม้ไม้นั่นมาทาก็บ่อยู่เสียตังค์ซื้อๆบางคนก็สิไป เป็นเม็ดนั่นไปซื้อมา <laughs> ก็นี่แห้งเฮ็ดให้ง่วงเฮ็ดเฮ็ดให้ซึมพร้อม <laughs> บ่ต้องนะพี่น้องอันนั้นบ่ต้องเดี๋ยวอีสานพาย่างเข้าไปริมหัวเท่านั้นเองพ่อเลย <laughs> สมุนไพรเฮามือนี่ไผเป็นลมพิษหรือว่าตุ่มหมดมานบ่ต้องเสียตังค์ย่างตามห้อยผู้เฒ่าห้อยตีนเพิ่นน่ะแบบภูมิปัญญาบ้านเฮาเลย แล้วน้ำริมหัวนี่พี่น้องนะแบบทาปุ๊บหายปั๊บโอ้แม่นอีหยังทาปุ๊บหายปั๊บคือสิดีแท้ก็ต้องไปเบิ้งนี่เด้เป็นเครือเป็นเถาอยู่นำริมหัว <laughs> นี่ครับเครือมันนะพี่น้องก็เครือตำลึงหรือว่าเครือตำนิ้นบ้านเฮานะพี่น้องนะนี่คือเครือตำลึงนะครับใบมันเป็นจังซี่หาง่ายๆแต่ดีอีหลีวิธีทำบ่เบิ่งต่อ <laughs> ตัดเอาเครือตำลึงนะพี่น้องตัดเอาจังซี่แหละนะครับบ่ต้องเอาหลายเอาพอประมาณเอาจังซี่นะบ่บ่เป็นหยังส่ำใดก็ได้แล้วเฮามาทุบทุบเครือมันนะพี่น้องเนาะ ทุบให้มันแตกๆจังซี่นะครับ แตกๆจังซี่ นะครับประมาณจังซี่นะพี่น้องบัดที่นี่เฮาสิพอให้มันเป็นน้ำมันจะมันสิมีน้ำซึมเองเงี้ยอยู่นี่นะพี่น้องนะแบบนี้นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าเฮาเป็นตุ่มมนมานอยู่เมืองใดเฮาก็ไปท้าหมองนั่นนะพี่น้องนะท้าถ้ามันขึ้นอยู่ดากก็ไปท้าอยู่ดากพุ่นงามก้นพุ่น <laughs> บ่ต้องเกาอีกต่อไปแล้วท้าปุ๊บหายปั๊บมันสิบ่มีผลอย่างต่อผิวเฮานะพี่น้องแค่เย็นๆซื่อๆเท่านี้เองดีๆหรือง่ายกว่านั้นหาเครือบ่ได้ใบมันก็มีพี่น้องเนาะ <laughs> กระเด็ดเอาใบมันนี่แหละ ใบไอ้หางมดแดงบ่ต้องไปยุ่งกับมันเด้อเด็ดเอาแต่ใบมันซื่อๆ <laughs> จากสามสี่ใบแล้วเราก็มาหยองหยองนะพี่น้องขยี้ขยี้นั่นแหละ <laughs> นะครับเพราะให้มันเป็นน้ำแอะแงะนะครับเป็นน้ำซึมๆจังสินะครับมันสิมีน้ำนะครับแล้วก็เขาเป็นหม่องใดก็ท้าหม่องนั้นคือเก่านะครับง่ายง่ายแบบแบบเห็นผลทันตาคือว่านั่นแหละนะครับง่ายอีหลีภูมิปัญญาบ้านเฮาห้อยตีนห้อยเท้าผู้เฒ่าเพิ่นพาทำเท่านี้เองการแก้ลมพิษหรือว่าผดพื้นคันอหย่างต่างๆนะพี่น้อง ไอ้บอกไว้ก่อนนะไอ้ถ้าเป็นเถามันนี่สิดีกว่าใบนะพี่น้องนะ ไอ้เถามันนี่แน่นอนกว่าใบคือว่าแต่ว่าคือกันนั่นแหละได้คือกันแต่ว่าอันนี้มันสิดีกว่าหน่อยนึงเท่านั้นเองบ่หลายดอก <laughs> นี่แหละคือผักตำนินริมหัวบ่แม่นเคยกินแต่ใบแต่ยอดมันนั่นน่ะ <laughs> อันนี้คือด้านสมุนไพรนี่ถ้าคนบ่รู้ก็บ่รู้นะพี่น้องอันนี้อีสานบ่เจ้าเอา ห้อยเท้าห้อยตีนแบบภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่มาบอกพี่น้องบอกว่าต้นตำนินไอ้ต้นตำนินหรือว่าผักตำลึงเนี่ยดีสุดยอดการแก้ลมพิษผู้ใดคันน้ำตนน้ำโตน้ำดากน้ำก้นกะไปบอกเพิ่นแน่ภูมิปัญญาประหยัดตังค์ได้เยอะสวัสดีครับ